ไว้นะคะ ที่เราจะเรียนกันเป็นทฤษฎีแรกของวันนี้นะคะ เจ้าของทฤษฎีเขาชื่อว่า Pavlov นะคะ Pavlov นะดูปากนะ Pavlov ถ้าจำไม่ได้ว่าอาจารย์พูดเมื่อกี้มันออกเสียงยังไง เดี๋ยวกลับไปดูบทที่ 5 นะคะอ่ะตอนนี้ฟังแล้วก็แบบให้มันเข้าหูไปก่อน เดี๋ยวกลับไปทบทวนอีกทีก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเอกสารอยู่ในมือนะคะอ่ะ Pavlov นะคะเป็นเจ้าของทฤษฎีการเรียนรู้แบบคลาสสิกเขาเรียกว่า classical conditioning classical ก็คือคลาสสิก conditioning แปลว่าเงื่อนไขนะคะ การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกอ่ะ classical conditioning คำว่าคลาสสิกแปลว่าอะไร คำว่าคลาสสิก เช่นอาจารย์บอกว่าคนนั้นแบบขับรถคลาสสิกจัง ขับรถคลาสสิก แต่งตัวคลาสสิก อันนี้ฟังเพลงคลาสสิก แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามันแบบ พูดง่ายๆคือมันไม่ตาย อ่ะอันคำว่าเพลงคลาสสิกมันไม่ได้เพิ่งเกิดในยุคนี้พศนี้ถูกปะเพลงคลาสสิกมันเกิดมาตั้งเป็นแบบ 40 50 หรือ100 ปีมาแล้ว แต่พอเอามาฟังตั้งแต่100 ปีที่แล้วฟัง 50 ปีที่แล้วฟัง วันนี้ฟัง ปีหน้าฟัง มันก็เพราะเหมือนเดิม เขาจึงเรียกว่าคลาสสิก คลาสสิกแปลว่าแบบ มัน in trend มันดูแบบมันทันสมัยตลอดเวลา มันใช้ได้ตลอดเวลาในทุกยุค อ่ะ อันนี้คือคลาสสิกนะคะ classical conditioning การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก แปลว่าทฤษฎีนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ตอนนู้นกับตอนนี้หรืออนาคต ทฤษฎีนี้ก็ยังนำมาใช้อธิบายได้แบบเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เป็นที่ยอมรับอยู่ตลอด เขาเรียกว่า classical conditioning นะคะ ทฤษฎีคลาสสิกอ่ะ ทฤษฎีคลาสสิกนะคะจะมี 2 ตัวอย่างตัวอย่างแรกของ Pavlov นะคะ Pavlov เขาทำการทดลองในเมื่อ concept บอกว่าการเรียนรู้หมายถึงการฝึกหัดหรือประสบการณ์ใช่ไหม Pavlov ก็บอกอ๋องั้นเดี๋ยวลองฝึกหัดซิว่าถ้าเป็นไปตามเนี้ยสิ่งที่นำมาฝึกหัดอ่ะเมื่อฝึกแล้วมันต้องเกิดการเรียนรู้ได้จริงใช่ไหมนะคะเขาก็จึงฝึกหัดแบบนี้ ใครเคยได้ยินนะคะ ทฤษฎีที่บอกว่าสั่นกระดิ่งแล้วหมาน้ำลายไหลไหม ถ้าเรียนจิตวิทยานะคะ เรียนเสร็จแล้วเรียนติดจิตวิทยา psychology เรียนเสร็จแล้วไม่รู้จักคำว่าสั่นกระดิ่งแล้วหมาน้ำลายไหลนะแปลว่ายังเรียนจิตวิทยาไม่ถึงยังเรียนไม่ถึงนะคะ จิตวิทยานะคะมันมีทฤษฎีของสั่นกระดิ่งแล้วหมาน้ำลายไหล แปลว่าอะไรอ่ะเอาง่ายๆ เดี๋ยวนะ อุปกรณ์หายน้องปอนเอาหมามาให้แม่หน่อย มีอุปกรณ์ คิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์หมาอาจจะเน่าไปหน่อย <laughs> อันนี้คือแบบ อุปกรณ์แบบว่า natural ธรรมชาติมากนะคะ ธรรมชาติลงโทษ อันนี้นะคะอันนี้คือหมาใช่ไหม ทีนี้ถามนิดนึงนะคะว่าหมาโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันจะน้ำลายไหลจากอะไรมันจะน้ำลายไหลจากอาหารใช่ปะเวลามันอยากกินอาหารหรือมันเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นสิ่งที่มันกินได้อะสิ่งที่มีกลิ่นสิ่งที่เป็นอาหารน่ะมันก็จะแบบน้ำลายไหลพรั่งพรูน้ำลายไหลมาโดยที่แบบเราไม่ต้องสอนมันว่าเฮ้ยแกต้องน้ำลายไหลถ้าแกเห็นอาหารถูกไหมคะคือหมาลองก็ได้ใครมีหมาที่บ้านบอกไม่เชื่ออาจารย์หรอกอะไรเงี้ยนะคะ ลองเอาแบบเอาหมูทอดมาวางไว้ให้มันแล้วอยู่ข้างหน้าหมาแล้วดูซิว่าหมามันจะแบบมันอยากกินไหมบางทีมันมองแล้วแบบน้ำลายมันแบบออกมาใช่ป่ะอันนี้เขาเรียกน้ำลายไหลนะคะโดยธรรมชาตินะคะไม่ต้องไปสอนหมาตัวไหนก็ตามบนโลกว่าเฮ้ยแกเห็นอาหารก็ต้องน้ำลายไหลมันก็จะน้ำลายไหลของมันเองถูกไหมคะอันนี้คือหมา เน่าไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะอันนี้หมา พาฟลอฟบอกว่าถ้าตามทฤษฎี การเรียนรู้เกิดจากการฝึกหัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นลองฝึกกับหมาสินะคะจริงๆเขาชื่อว่าสุนัขใช่ไหมเราขอเรียกหมาแล้วกันน้องหมานะคะน้องหมาฝึกกับน้องหมานะคะอันนี้ สมมุติว่า อันนี้คือกระดิ่ง หาเมื่อกี้หาได้แบบใกล้ตัวที่สุด มีเสียงใช้ได้นะคะสมมุติว่าอันนี้คือกระดิ่งนะคะสั่นกระดิ่งกึ้งกิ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 ้งสั่นกระดิ่ง อันนี้คือหมาอันนี้คือกระดิ่งนะคะอันนี้คือหมาอันนี้คือกระดิ่งถูกปะ อันนี้หมา อันนี้หมาอันนี้หมาอันนี้หมา อันนี้กระดิ่งนะคะ เริ่มทำการทดลองนะคะพาฟลอฟบอกว่าอย่างนี้ พาฟลอฟบอกว่า ถ้าการเรียนรู้เกิดจากการฝึกหัดได้นะคะเขา ทราบดีว่าหมาทุกตัวเมื่อเห็นอาหารมันจะน้ำลายไหลโดยอัตโนมัติไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกไม่ต้องเรียนรู้อะไรทั้งสิ้นถูกไหมคะอันนี้คือกระดิ่งถ้ามันฝึกได้จริงนะคะ เขาจะฝึกให้หมาได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วน้ำลายไหล อาจารย์ถามนิดนึงหมาทุกตัวบนโลกใบนี้หมาทุกตัวบนโลกใบนี้ แบบถ้าไม่ได้เข้าสู่กระบวนการฝึกหัดของพาฟลอฟนะ หมาปกตินะคะมันเห็นกระดิ่งมันได้ยินเสียงกระดิ่งมันน้ำลายไหลไหม น้ำลายไหลไหม หมาได้ยินเสียงกระดิ่งน้ำลายไหลไหม ไหลก็บ้าแล้วใช่ปะ ไหลก็แบบเป็นหมาผิดปกติต้องส่งตรวจแล้วใช่ปะ อันนี้หมานะคะหมาได้ยินเสียงกระดิ่งไม่เกิดอะไรขึ้น ปกติธรรมดาทั่วไปนะคะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่หมาของพาฟลอฟที่นำมาฝึกนะคะ ขยับตัว พาน้องหมาเข้าเฟรมหน่อย พาฟลอฟนะคะนำหมามา เสร็จแล้วเดี๋ยวหา มังกรไปเอาจานให้แม่ใบหนึ่งในครัว เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ลูกไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันนี้หมานะคะอันนี้หมาในการทดลองของพาฟลอฟนะคะ พาฟลอฟบอกว่าเขานำหมามานะคะนำหมามา จากนั้นนะคะขั้นตอนที่ 1 ในการทดลองนะคะพาฟลอฟก็นำอาหารมานะคะ แต่อาหารในการทดลองของพาฟลอฟนะคะเขาไม่ได้ใช้อาหารจริงเพราะว่าถ้าทดลองในห้องแลบใช้อาหารจริงเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะเปื้อนแล้วมันก็จะไม่สะดวกใช่ไหมคะเขาจึงใช้ผงเนื้อผงเนื้อมีลักษณะเป็นผงผงซึ่งสกัดจากเนื้อมีกลิ่นรุนแรงนะคะก็คือใช้ในการทดลองเรียกว่าผงเนื้อนะคะ พาฟลอฟเอาหมามา พาฟลอฟเอาผงเนื้อมา หมาเห็นผงเนื้อได้กลิ่นผงเนื้อนะคะ หมาน้ำลายไหล น้ำลายไหลแบบน้ำลายแบบน้ำลายแบบเลอะเทอะเลยเนี่ยน้ำลายไหลหมาเห็นผงเนื้อน้ำลายไหลโดยที่เราไม่ต้องสอนมันว่ามันต้องน้ำลายไหลมันน้ำลายไหลของมันเองเพราะมันอยากกินนะคะ ทีนี้เอาใหม่ พาฟลอปเอาหมามา พาฟลอปเอากระดิ่งมา และพาฟลอปก็สั่นกระดิ่งตึ๊ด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 อย่างนี้นะ สั่นกระดิ่ง หมาบอกหมาเมิน <laughs> หมาไม่สนใจหมาบอก จะสนใจทำไมอ่ะจะน้ำลายไหลทำไมอ่ะก็ในเมื่อกระดิ่งมันไม่มีกลิ่นมันกินก็ไม่ได้มันไม่ใช่อาหารหมาเมินอันนี้หมาเมินหมาเมินอยู่นะอันนี้หมาเมินนะคะ เอาใหม่ เอากระดิ่งเก็บเอาผงเนื้อมาพอเอาผงเนื้อมาปุ๊บเอ้ยหมาหันมาน้ำลายไหล อยากกินผงเนื้ออยากกินน้ำลายไหล เอาใหม่ เอาผงเนื้อออกไปเอากระดิ่งมาสั่นกุ้งกิ้ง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 หมาเมินน้ำลายไม่ไหลหมาไม่สนใจน้ำลายไม่ไหลนะคะ ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะคะท้ายที่สุดแล้วพาฟลอปบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดี อันนี้เขาเรียกว่าการเข้าคู่นะคะคำศัพท์ทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าการเข้าคู่กันนะคะการเข้าคู่กัน เข้าคู่กันยังไงเข้าคู่กันโดยที่ ทุกครั้งนะคะเมื่อกี้ผงเนื้อมาน้ำลายไหลกระดิ่งมาเมินไม่สนใจน้ำลายไม่ไหล พาฟลอปเอาใหม่พาฟลอปเอากระดิ่งมาสั่นกระดิ่งหมาก็แบบไม่สนใจอะไรมากมายน้ำลายไม่ไหลนะคะพอสั่นกระดิ่งเสร็จทันทีทันใด ให้ผงเนื้อ หมาก็แบบได้กินแล้วก็น้ำลายแบบน้ำลายไหลอยากกิน เอาใหม่เข้าคู่กันการเข้าคู่กันระหว่างของสองอย่างคือกระดิ่งกับผงเนื้อนะคะเข้าคู่กันคือสั่นกระดิ่ง หมาเมินอยู่ พอสั่นเสร็จปุ๊บ ได้กิน เอาใหม่ สั่นกระดิ่งพอสั่นเสร็จปุ๊บ ได้กิน เอาใหม่ สั่นกระดิ่งสั่นเสร็จปุ๊บ ได้กิน แปลว่านะคะ พออีกครั้งหนึ่งนะคะพาฟลอปก็แบบเอากระดิ่งมาสั่นตึ๊ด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 พาฟลอปยังไม่ทันเอาผงเนื้อมาเลยแค่สั่นกระดิ่งอ่ะแค่หมาได้ยินเสียงกระดิ่งนะคะหมาก็น้ำลายไหลรอแล้วหันมารอแล้วแบบตุ๊ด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 อย่างนี้แล้วอะเพราะอะไรเพราะคิดว่าสั่นกระดิ่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยว ผงเนื้อจะมานะคะพาฟลอฟบอกอ๋อได้เรื่องแล้วนะคะก็เลยลองใหม่สั่นกระดิ่งติ๊ดติ๊ดหมาน้ำลายไหลละสั่นกระดิ่งปุ๊บหมาน้ำลายไหลละแปลว่าอะไรคะแปลว่าอันเนี้ย น้องหมาเขาเกิดการเรียนรู้ความสัมพันธ์ของการเข้าคู่กันของสองอย่าง อย่างแรกคือกระดิ่ง อย่างที่สองคือผงเนื้อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงกระดิ่งดัง เดี๋ยวผงเนื้อจะมา เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงกระดิ่งดัง เดี๋ยวผงเนื้อจะมา สั่นกระดิ่งปุ๊บหมาน้ำลายไหล สั่นกระดิ่งปุ๊บหมาน้ำลายไหลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพาฟลอฟจึงบอกว่าอ๋อเนี่ยเห็นไหม concept บอกว่าการเรียนรู้หมายถึงการฝึกหัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหมาที่นำมาฝึกเนี่ยฝึกให้เข้าคู่กันระหว่างกระดิ่งกับผงเนื้อ ให้เรียนรู้การเข้าคู่กันของสองอย่างนี้นะคะ ท้ายที่สุดแค่สั่นกระดิ่ง หมาก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ อันนี้นะคะ พอจะเข้าใจไหม พอจะเข้าใจไหมคะ ความยากอยู่ตรงไหน ความยากยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ความยากอยู่ตรงนี้ก็คือว่าการที่หมาทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ หมาทุกตัวบนโลกใบนี้ มันเห็นอาหารปุ๊บแล้วมันน้ำลายไหลโดยธรรมชาตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเรียนรู้ แบบไม่ต้องวางเงื่อนไข คือไม่ต้องสร้างเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะหมาเห็นอาหารหมาก็น้ำลายไหลแล้วอะเขาเรียกว่าการเรียนรู้แบบไม่ต้องสร้างเงื่อนไข หรือการเรียนรู้ที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ โดยที่อาหารหรือผงเนื้อเขาเรียกว่าสิ่งเร้า สิ่งเร้า ไม่ใช่สิ่งเร้าเฉยๆด้วย สิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไข อันนี้เขาเรียกว่าสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ อาหารนะ อาหารนะ ภาษาอังกฤษสิ่งเร้าเรียกว่า stimulus สิ่งเร้าเรียกว่า stimulus เงื่อนไขเรียกว่า conditioning ไม่มีเงื่อนไขเติม un ข้างหน้า เรียกว่า unconditioning stimulus unconditioning stimulus นะคะ เรียกสั้นๆ ด้วยตัวย่อของสองคำ unconditioning ก็เรียกว่า U ตัวหน้าสุด un นะเรียกว่า U นะคะ U stimulus ก็ S ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาหารน่ะ unconditioning stimulus เขาจึงเรียกว่า U S U S ช้าๆนะ อาหารเป็นสิ่งเร้าที่ไม่ต้องวางเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องสร้างการเรียนรู้ทั้งสิ้น เขาเรียกว่าสิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เรียกว่า unconditioning stimulus ตัวย่อคือ U S โอเคไหม ตัวที่ 1 อาหารนะคะ ตัวที่2ที่จะพูดถึงนะคะ การที่หมาทุกตัวบนโลกใบนี้น้ำลายไหลนะน้ำลายไหล โดยที่เห็นอาหารโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้นะคะหมาน้ำลายไหล โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้เลย ไม่ต้องสอนมันเลย เห็นอาหารปุ๊บน้ำลายไหลเลย พฤติกรรมน้ำลายไหลนะคะ เขาเรียกว่า response response แปลว่าการตอบสนองใช่ไหมการตอบสนองใช่ไหมคะ อันเนี้ยการที่หมาน้ำลายไหลเขาเรียกว่าการตอบสนองใช่ปะ response แปลว่าการตอบสนองนะคะ ตอบสนองที่อะไร ต้องมีเงื่อนไขไหม ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องสร้างอะไรเลยนะคะ เขาเรียกว่า unconditioning response unconditioning response ตัวย่อคือ U R โอเคไหม ช้าๆนะคะอาหารนะคะ อาหารคือสิ่งเร้าที่ไม่ต้องวางเงื่อนไข ไม่ต้องสอนหมาไม่ต้องอะไรก็คือเป็นสิ่งเร้าที่มันสามารถเร้าประสาทสัมผัสได้เลยอะนะคะ สิ่งเร้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า stimulus นะคะ unconditioning แปลว่าไม่มีเงื่อนไขนะคะ อาหารจึงเรียกว่า unconditioning stimulus สิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไข หรือเรียกย่อว่า U S unconditioning stimulus U S โอเคนะ อาหารนะ หมานะคะ พฤติกรรมน้ำลายไหลของหมานะคะ ที่ไม่ต้องสอนไม่ต้องเรียนรู้ว่า เอ้เห็นอาหารเธอต้องน้ำลายไหลนะคุณหมา หมามันน้ำลายไหลเองนะคะ น้ำลายไหลเขาเรียกว่า response การตอบสนองนะคะ response ภาษาอังกฤษแปลว่าการตอบสนองนะคะการตอบสนองที่ไม่มีเงื่อนไขด้วย ไม่ต้องสร้างเงื่อนไขด้วยนะคะ เขาเรียกว่า unconditioning response unconditioning response เรียกสั้นๆว่า U R U S ทำให้เกิด U R U S ทำให้เกิด U R อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน เข้าใจไหมคะ step แรกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ย มีใครมีคำถามไหม step แรก มีใครมีคำถามไหม เข้าใจเปล่า ตอนนี้ได้ไป2ตัวนะ ได้ US กับ UR นะคะ มีใครตอบหน่อย เข้าใจไหมคะเข้าใจนะคะ step ที่2นะคะ step ที่2นะ ของพาฟลอปนะคะ การทดลองพาฟลอป อันนี้กระดิ่ง อันนี้กระดิ่งนะคะ กระดิ่งกุ้งกิ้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 งกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอาจารย์ถามว่าหมาทุกตัวบนโลกใบนี้เห็นกระดิ่งแล้วน้ำลายไหลไหม ไม่ใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้พอเขาเข้าคู่กันระหว่างกระดิ่งกับผงเนื้อสั่นกระดิ่งปุ๊บแล้วให้ผงเนื้อสั่นกระดิ่งปุ๊บแล้วให้ผงเนื้อสั่นกระดิ่งแล้วให้ผงเนื้อเข้าคู่กันแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วแค่สั่นกระดิ่งหมาก็น้ำลายไหลแล้วใช่ปะเพราะมันคิดว่าเดี๋ยวมันจะได้กินผงเนื้อถูกไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าการตอบสนองของหมาที่น้ำลายไหลจากเสียงกระดิ่ง การตอบสนองของหมาที่น้ำลายไหลจากเสียงกระดิ่ง เรียกว่าอะไรคะ การตอบสนองเรียกว่า response ถูกไหม response แต่อันนี้เป็น response ที่เกิดจากเงื่อนไขใช่ไหมคะ เงื่อนไขคือกระดิ่งเคยมาคู่กับผงเนื้ออาหารถูกไหม อันนี้เขาเรียกว่า conditioning response conditioning ตัวหน้าคือ C ก็คือตัวย่อคือ CR conditioning response CR อ่ะกระดิ่งคืออะไร กระดิ่งคืออะไร กระดิ่งคือสิ่งเร้าที่มาเร้าประสาทสัมผัสหูถูกไหมคะสิ่งเร้าเรียกว่า stimulus แต่กระดิ่งมันไม่ใช่ US เหมือนอาหาร ถูกไหมอาหารเป็น US เป็นสิ่งเร้าที่ไม่ต้องสร้างเงื่อนไข เห็นอาหารปุ๊บน้ำลายไหล มันเป็นสิ่งเร้าที่สามารถเร้าได้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว อาหารน่ะ อาหารมันเร้าประสาทสัมผัสของหมาประสาทสัมผัสทางจมูกได้โดยธรรมชาติ เขาจึงเรียกว่า unconditioning stimulus แต่กระดิ่งนะคะ กระดิ่งมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ทำวัตถุประสงค์ในการทดลองคือต้องการดูน้ำลายไหลใช่ปะน้ำลายไหล เพราะฉะนั้นกระดิ่งเนี่ยมันไม่สามารถเร้าให้น้ำลายไหลได้นะคะ แต่มันถูกสร้างเงื่อนไขกระดิ่งคือ stimulus ตัวหนึ่งนะคะ เมื่อสร้างเงื่อนไขเสร็จแล้วปุ๊บสั่นกระดิ่งแล้วหมาน้ำลายไหลได้นะคะ กระดิ่งมันจึงเป็น conditioning stimulus เรียกสั้นๆว่า CS โอเคไหมอ่ะ อันนี้ CS อันนี้ US นะคะอันนี้ CS อันนี้ US อันนี้อะไรอ่ะช่วยตอบหน่อย หมาน้ำลายไหลเมื่อเห็นอาหารคืออะไรคะใครตอบตอบถูกได้คะแนนไปเลยเร็วเร็วเร็วช่วยกันตอบหน่อยเร็วอันนี้ หมาน้ำลายไหลจากเห็นผงเนื้อ เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรถ้าไม่มีใครตอบก็จะสั่นอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรUR unconditioning response ถูกต้องนะคะอันนี้น้ำลายไหล หมาน้ำลายไหลจากเสียงกระดิ่ง เรียกว่าอะไรคะมีคนตอบมา UR ถูกต้องนะคะ ถูกต้องถูกต้องนะคะโอเค ทีนี้หมาน้ำลายไหลจากเสียงกระดิ่งอันนี้เรียกว่าอะไรคะโอเค ดีมากมีคนตอบมานะคะC อันนี้ CR ถูกปะ นะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะพอเข้าใจนะคะ เอาใหม่ช้าๆชัดๆทำไมต้องพูดย้ำหลายๆรอบจริงๆทุกคนก็เข้าใจแล้วแหละอาจารย์ว่านะคะ แต่บางทีมันแบบอาจจะแบบเอ๊ะพูดไปพูดมาเอ๊ะมันจะงงๆนะคะ พาฟลอปบอกว่าถ้าหมามันสามารถเกิดการเรียนรู้ได้จริงนะคะ ตามทฤษฎีว่าฝึกหัดแล้วจะเรียนรู้ได้นะคะเขาอยากฝึกว่าเอ้ยถ้าฝึกหมาแล้วหมาจะน้ำลายไหลจากเสียงกระดิ่งหรือน้ำลายไหลจากสิ่งที่ไม่ใช่อาหารได้หรือไม่นะคะ อันนี้นะคะเป็นผงเนื้ออันนี้คือน้องหมานะคะ น้องหมาทุกตัวบนโลกใบนี้เห็นผงเนื้อปุ๊บน้ำลายไหล อันนี้เขาเรียกว่า unconditioning stimulus หรือว่า CS นะคะ พฤติกรรมที่หมาน้ำลายไหลจริงๆ จากการเห็นผงเนื้อหรือว่าจากการอยากกินอาหารเขาเรียกว่า unconditioning response นะคะ U ก็คือ un นะคะ U R US ทำให้เกิด UR US ทำให้เกิด UR US ทำให้เกิด UR แต่พอ สั่นกระดิ่ง แล้วให้ผงเนื้อ สั่นกระดิ่งแล้วให้ผงเนื้อ สั่นกระดิ่งและให้ผงเนื้อทันทีทันใดนะคะ ไม่ใช่ว่าสั่นกระดิ่งจบไปตั้งนานแล้วให้มันก็ไม่เกิดผลต้องสั่นกระดิ่งเสร็จปุ๊บแล้วให้สั่นกระดิ่งปุ๊บแล้วให้ อันนี้เขาเรียกว่าการเข้าคู่กันนะคะ ระหว่างกระดิ่งกับผงเนื้อนะคะ กระดิ่ง ไม่สามารถเร้าประสาทสัมผัสหมาให้น้ำลายไหลได้โดยธรรมชาติ กระดิ่งจึง เป็นสิ่งเราที่เรียกว่า conditioning stimulus conditioning แปลว่าเงื่อนไข conditioning stimulus นะคะ หมาตอนแรกเห็นกระดิ่งก็ได้ยินเสียงกระดิ่งก็เมิน เมิน น้ำลายไม่ไหล เมิน แต่พอกระดิ่งเข้าคู่กับผงเนื้อเข้าไปเข้ามาเข้าคู่กันบ่อยๆ สุดท้ายแล้วแค่ได้ยินเสียงกระดิ่งเนี่ยหมาก็น้ำลายไหลรอแล้ว เพราะคิดว่าเดี๋ยวผงเนื้อจะมา ถูกไหมคะ อันนี้กระดิ่งนะคะเขาเรียกว่า conditioning stimulus น้ำลายไหลจากการถูกหลอก น้ำลายไหลจากกระดิ่งที่ไม่ใช่ของกินเขาเรียกว่า อะไรคะ conditioning response ถูกไหมคะอันนี้นะคะ กลับไปทบทวนนะคะของ Pavlov นะคะ U S U R C S C R และขั้นตอนการทดลองว่ามันคืออะไร